เราจะอ่านด้วยกันในมัทธิวบทที่สิบห้าข้อที่สามสิบสองถึงสามสิบเก้าพระเยซูทรงเรียกสาวกทั้งหลายของพระองค์มาตรัสว่าเราสงสารฝูงชนนี้เพราะเขาทั้งหลายค้างอยู่กับเราได้สามวันแล้วและไม่มีอาหารจะกินเราไม่ต้องการส่งพวกเขาไปเมื่อยังอดโซอยู่กลัวว่าพวกเขาจะสิ้นแรงลงตามทางพวกสาวกทูลพระองค์ว่าในถิ่นทุรกันดารนี้เราจะหาอาหารที่ไหนพอเลี้ยงฝูงชนมากมายมากเท่านี้ให้อิ่มได้พระเยซูจึงตรัสถามเขาทั้งหลายว่าพวกท่านมีขนมปังกี่ก้อน เขาทูลว่ามีเจ็ดก้อนกับปลาเล็กๆสองสามตัวพระองค์จึงมีรับสั่งให้ฝูงชนนั่งลงบนพื้นแล้วทรงรับขนมปังเจ็ดก้อนและปลาเหล่านั้นมาเมื่อขอบพระคุณแล้วก็ทรงหักและทรงส่งให้เหล่าสาวกของพระองค์เหล่าสาวกก็แจกให้ฝูงชนและทุกคนได้รับประทานจนอิ่มอาหารที่เหลือนั้นพวกเขาเก็บได้เจ็ดกระบุงเต็ม พวกที่รับประทานอาหารนั้นมีผู้ชาย สี่พัน คน ไม่รวมผู้หญิงและเด็กเมื่อทรงส่งฝูงชนไปแล้วก็เสด็จลงเรือมาถึงเขตเมืองมากาดาน นี่เป็นพระวจนะที่เราคุ้นเคยก็จะได้ยินเรื่องราวเหล่านี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่ โดดเด่นหนุนใจแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราทั้งหลายได้ยินพระวจนะของพระเจ้านั้นก็คือพระเจ้าพูดอะไรกับเรา พระเยซูที่ทรงทำการอัศจรรย์ในสถานการณ์นั้นๆที่พระองค์ได้บันทึกไว้ให้กับเราทั้งหลายผ่านสาวกของพระองค์ให้เราได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสถานการณ์เวลานั้นพระองค์มีพระประสงค์ในการที่จะหนุนใจให้เราทั้งหลายได้รู้ว่าได้เห็นว่าได้เชื่อว่าได้มีประสบการณ์ว่าพระเจ้าผู้ทรงกระทำการอัศจรรย์นั้นเหมือนอย่างที่เราอ่านเรื่องราวของครอบครัวของลาซารัสเมื่อลาซารัสเสียชีวิตพระเยซูมาที่บ้านของเขาหลังจากที่เขาฝังศพของลาซารัสไปแล้วพี่ๆของลาซารัสก็คือมารีและมาธาเนี่ยพอเห็นพระเยซูโผล่เข้ามาก็ต่อว่าใหญ่ระบายอารมณ์ใหญ่เลยว่าถ้าพระองค์อยู่ที่นี่น้องของข้าพระองค์ก็จะไม่คงจะไม่ตายแน่นอนพอพระเยซูบอกว่าเขาศพของลาซารัสไปฝังไว้ที่ไหนโอ้พระองค์เจ้าข้าสี่วันแล้วป่านนี้ศพเหม็นแล้วแต่ถ้าพระองค์อยู่ที่นี่น้องของข้าพระองค์ก็คงไม่ตายเพราะพระองค์สามารถทำได้ทุกสิ่งเพราะพระเจ้าฟังคำอธิษฐานของพระองค์เขาก็มีเหตุผลของเขามากมายในการที่จะแสดงความรู้สึกต่างๆออกมา และบทเรียนนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อขณะที่ผู้คนที่ติดตามพระองค์คนทั้งหลายที่ติดตามพระองค์ฟังพระองค์ไม่พลาดที่จะฟังพระองค์ไม่พลาดที่จะติดตามพระองค์และพระเยซูบอกว่าเราสงสารฝูงชนนี้เพราะเขาทั้งหลายค้างอยู่กับเราได้สามวันแล้วโอ้พี่น้อง นี่คือคนที่หิวคนที่กระหายหาพระองค์ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดการหิวกระหายหาพระเจ้านั้นคือสิ่งที่พระองค์ตอบสนองเสมอพระองค์ทรงสงสารฝูงชนพระองค์ทรงรักโลกพระองค์ทรงห่วงใยเรามากกว่าที่เราห่วงใยตัวเองวันนี้ถ้าเราเป็นคนที่ติดตามพระองค์อย่างจริงใจ รับใช้พระองค์อย่างจริงจังจริงใจสัตย์ซื่อพระองค์ทรงสงสารเราที่พระองค์ทรงทรงทรงสงสารเราเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะพระองค์ทรงทราบว่าเราขาดและไม่มีอาหารจะกินไม่มีอาหารจะกินเราไม่เพียงแต่ไม่มีอาหารจะกินเรามีหลายสิ่งที่เราขาดลูกๆกำลังเปิดเทอมเรามีสิ่งที่เราจำเป็นมากมายเยอะแยะที่เราจะต้องใช้จ่ายพระองค์ทรงทราบพระองค์ทรงสงสารไม่มีอาหารจะกินเราไม่ต้องการส่งพวกเขาไปเมื่อยังอดโซอยู่กลัวว่าพวกเขาจะสิ้นแรงลงตามทางจริงๆพระคัมภีร์ในภาษา Thai แปลขัดแย้งต่อพระลักษณะของพระเจ้าในเรื่องนี้ก็คือคำว่ากลัวว่าเพราะว่าพระคำของพระเจ้าว่าในพระเจ้านั้นพระเจ้าไม่มีความกลัวแต่ภาษา Thai เวลาที่เราแปลออกมาก็จะไม่ตรงกับภาษาต้นฉบับในเรื่องในถ้อยคำนี้เพราะว่าในพระเจ้าไม่มีความกลัวภาษาต้นฉบับไม่มีคำว่ากลัวว่าเพราะพระเจ้าไม่เคยกลัว เพราะนั้นพระเจ้าต้องการที่จะให้เรารู้ว่าให้มั่นใจสิ่งสำคัญก็คือพระองค์ต้องการให้เรามั่นใจว่าเราจะไม่สิ้นแรงลงตามทางเพราะเหตุที่เราไม่มีอาหารกินพระองค์ไม่ต้องการให้เราสูญเสียจุดประสงค์ในชีวิตของเราผิดหวังในชีวิตของเราหรือล้มเหลวในชีวิตของเราเพราะเหตุการณ์ที่เราไม่มีสิ่งที่จะต้องเกี่ยวข้องหรือสนับสนุนให้ชีวิตของเราเดินต่อไปได้พระเจ้าไม่ต้องการที่จะให้เราอยู่ในสภาพที่ไม่มีที่เรียนหรือเรียนไม่จบเพราะเหตุว่าเราไม่มีทุนนะครับสำหรับการที่จะสนับสนุนในการเรียนของเราในการส่งลูกเรียนอะไรที่จะทำให้เราสามารถมีอนาคตต่อไปมารซาตานต้องการเช่นนั้นแต่สำหรับพระเจ้าพระองค์ไม่ประสงค์ให้เราล้มเหลวใดๆทั้งสิ้นพระองค์เริ่มต้นการดีพระองค์จะทำให้สำเร็จนี่คือพระลักษณะและพระทัยของพระเจ้าแม้กระทั่งคนที่เหมือนบริบทในพระคัมภีร์ตอนนี้ทำให้เราเห็นว่าดูเหมือนว่าคนที่ติดตามพระองค์เนี่ยเขาไม่ได้กังวลในเรื่องปากท้องความเป็นอยู่อะไรต่างๆของเขาสิ่งที่เขาทำตอนนี้ก็คือจดจ่อที่พระเยซูสิ่งที่เขาสนใจมากคือติดตามพระองค์ต้องการไม่พลาดจากการที่ได้อยู่ร่วมกับพระองค์ใกล้ชิดกับพระองค์ได้ฟังพระองค์ได้รับสิ่งที่พระองค์จะทำเพื่อเขาคนเจ็บป่วยก็ได้รับการรักษาคนที่ไม่รู้ทิศทางก็รู้ว่าเมื่อพระองค์ทรงตรัสเขาจะมีทิศทางในชีวิตของเขาคนที่เจ็บป่วยได้รับการรักษาคนที่อ่อนแอท้อใจคนที่หมดหวังสิ้นหวังเขาได้รับสิ่งที่มาจากเมื่อเขาได้ติดตามพระองค์เพราะฉะนั้นการที่ผู้คนสนใจจดจ่อที่พระองค์เนี่ยพระองค์ห่วงใยคนทั้งหลายที่วางใจในพระองค์เนี่ยมากกว่าที่เราห่วงใยตนเองดังนั้นสิ่งที่สำคัญในพระวจนะตอนนี้ก็คือให้เรารู้ว่าในเวลานั้นพระองค์ห่วงใยผู้คนที่ติดตามพระองค์ฉันใดวันนี้พระองค์ห่วงใยเราทั้งหลายที่เราเป็นผู้เชื่อที่ติดตามพระองค์พระองค์ห่วงใยเราเมื่อพระองค์ห่วงใยเราพระองค์จะทำอะไรพระองค์มองหาสิ่งที่จะให้เราสามารถได้รับการเติมเต็มในสิ่งที่เราต้องการ เมื่อเราหิวพระองค์มองหาอาหารสำหรับเราเมื่อเรามีความจำเป็นในชีวิตของเราในเรื่องความจำเป็นทุกอย่าง ที่เรากำลังเผชิญอยู่แบกอยู่พระองค์มองหาคำตอบให้กับเราทางออกทางแก้ไขให้กับเราเรามีส่วนร่วมกับพระองค์สาวกมีส่วนร่วมกับพระองค์ผู้นำมีส่วนร่วมกับพระองค์พี่น้องมีส่วนร่วมกับพระองค์ในสิ่งที่พระองค์ให้เราทำส่วนของเราสิ่งที่ฝูงชนเหล่านี้ทำ ก็คือจดจ่อที่พระองค์ วันนี้ขอให้เราจดจ่อที่พระองค์สาวกหรือคนที่ลุกขึ้นมาเป็นการปรนนิบัติรับใช้ร่วมกันกับพระองค์เหมือนกับสาวกเรามีผู้นำเรามีพี่น้องผู้เชื่อที่เชื่อก่อนสามารถที่จะร่วมกันในการที่จะร่วมมือกับพระองค์เพื่อจะทำให้สิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนั้นสนับสนุนงานของพระองค์สนับสนุนการรับใช้พระองค์สนับสนุนคนทั้งหลายที่จะมาหาพระองค์สนับสนุนคนทั้งหลายที่จะได้รับสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ให้กับเขาเป็นคนที่อำนวยความสะดวกให้กับพระเจ้าให้กับคนทั้งหลายที่มาหาพระองค์นี่คือบทบาทของคริสเตียนเก่าหรือคนที่ลุกขึ้นในการรับใช้ไม่ใช่ไปเพิ่มภาระให้กับพระองค์ไม่ใช่ไปขวางงานของพระองค์ไม่ใช่ไปขวางผู้คนที่จะมาหาพระองค์เราต้องเป็นคนที่ร่วมงานกับพระองค์ดังนั้นลูกๆหรือพี่น้องในคริสตจักรทั้งลูกฝ่ายวิญญาณลูกฝ่ายกายเราต้องเป็นคนที่สนับสนุนงานของพระเจ้าไม่ใช่ไปขวางงานไม่ใช่ไปเพิ่มงานส่วนของพระเจ้าพระองค์ดูแลและก็ฝึกฝนเราในการเติบโตในการมีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นให้เราสนับสนุนงานของพระเจ้าสนับสนุนครอบครัวของเราสนับสนุนการรับใช้สนับสนุนการเติบโตเมื่อเราสนใจใส่ใจพระราชกิจของพระเจ้าไม่ให้ชีวิตของเราเป็นอุปสรรคต่องานของพระองค์พระเจ้ามีพระพรให้กับเราอย่างมากมายอย่างแน่นอนสรรเสริญพระเจ้าในบริบทที่สาวกที่พระเยซูบอกสาวกว่าพระองค์ต้องการที่จะเลี้ยงคนเหล่านี้เพราะไม่ต้องการที่จะให้เขาไปในสภาพที่หิวโซแล้วก็เป็นลมเป็นแล้งหมดเรี่ยวหมดแรงพระองค์ต้องการเลี้ยงดูเขาพระองค์จึงถามสาวกของพระองค์พวกสาวกทูลพระองค์ว่าในถิ่นทุรกันดารนี้เราจะหาอาหารที่ไหนพอเลี้ยงฝูงชนมากเท่านี้ให้อิ่มได้สิ่งที่อยู่ในความคิดของสาวกก็คือสถานการณ์ปกติที่ใครๆก็รู้เราจะมีเงินไหมเรามีอะไรที่จะทำได้ไหมมันจะอยู่ในการที่เราเอามาตอบสนองเอามาเป็นเหตุเป็นผลอันดับแรกเลยในถิ่นทุรกันดารในถิ่นทุรกันดารในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ในภาวะสภาพอากาศแบบนี้ฝนฟ้าฤดูกาลแบบนี้การค้าขายแบบนี้สภาพของคนตกงานแบบนี้สภาพของวิกฤตแบบนี้ก็มักจะเป็นเหตุผลแรกที่เราตอบสนองก็เป็นเรื่องปกติที่ใครๆก็รู้อยู่แล้วไม่มีใครไม่รู้เรารู้ว่าเศรษฐกิจตอนนี้เป็นยังไงสถานการณ์แบบนี้เป็นยังไงบ้านเมืองเป็นยังไงโลกเป็นยังไงผู้คนก็รับรู้ไม่จำเป็นจะต้องที่จะไม่บอกพระองค์ก็รู้ในถิ่นทุรกันดารนี้เราจะหาอาหารที่ไหนพอเลี้ยงฝูงชนมากเท่านี้ได้ในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้เราจะหาเงินที่ไหนที่พอที่จะใช้จ่ายเพียงพอพี่น้องก็คิดในบริบทของเราว่า มีอะไรต่างๆมากมายที่สถานการณ์แบบนี้มันไม่พอมันไม่ make sense มันไม่สมดุลมันไม่ตอบโจทย์ไม่มันตอบรับมันเป็นไปไม่ได้ต่อภาระต่อปัญหาต่อสิ่งเหล่านี้ถิ่นทุรกันดารของพี่น้องคืออะไรหลายคนคิดว่าเราอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในเมืองอยู่ในประเทศหรืออยู่ในที่ต่างๆนั้นเราจะหาได้พอได้ยังไงถ้ามันอยู่ในเมืองถ้ามันอยู่ในเมืองใหญ่ๆเศรษฐกิจใหญ่ๆเศรษฐกิจดีๆมันถึงจะพอแต่ถ้าอยู่ในความจำกัดที่ทุกคนก็รู้ถิ่นทุรกันดารใครไม่รู้บ้านเราเมืองเราใครไม่รู้แต่ที่สำคัญที่สุดคือที่นั่นเราอยู่กับใครที่นั่นเราอยู่ในจุดประสงค์อะไรเพราะว่าคนเหล่านี้เขาต้องการพระเยซูและพระเยซูจะทรงเลี้ยงดูเขาสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์และในเฉพาะฐานะที่เราทั้งหลายเป็นคริสเตียนเราจะต้องรู้ว่าพระเจ้าทรงนำเราในเรื่องใดถ้าเราอยู่ในการทรงนำถ้าเราอยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าถ้าเรารักพระองค์เราไม่ได้อยู่เพื่อที่จะหาอะไรเพื่อตนเองในโลกนี้แล้วก็ให้พระเจ้าไว้ลำดับสอง สามหรือทีหลังถ้าเราให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราและต้องการที่อยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้ได้อยู่ในพระองค์ได้อยู่ใกล้ชิดกับพระองค์แม้อยู่ในถิ่นทุรกันดารมันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เงินทองมากองไว้หรือว่ามีอะไรต่างๆมีบริบูรณ์อยู่แล้ว แต่มันอาจจะอยู่ในความขาดแคลนแต่เราจะไม่ขัดสนเราจะไม่ขัดสนเมื่ออับราฮัมติดตามพระเจ้าโดยให้พระองค์เป็นเป้าหมายที่เขาตามพระองค์กับโลทซึ่งเป็นหลานที่ตามอับราฮัมมาแต่ไม่ได้ตามพระเจ้าเวลาที่เขาเลือกเขาเลือกแผ่นดินโสโดมโกโมราเพราะอะไรครับเพราะว่าอุดมสมบูรณ์เศรษฐกิจดีทุกอย่างเรียบร้อยไม่ต้องลำบากทุกอย่างมั่นคงแต่ที่ที่อับราฮัมอยู่นั้นเป็นแผ่นดินที่ที่เหลือจากโลทไม่เลือกแล้วก็คือที่ไม่ดีบางทีในถิ่นทุรกันดารไม่มีใครที่จะไปอยู่ที่นั่นแต่พระเยซูถ้าพระองค์อยู่ในถิ่นทุรกันดารพระองค์จะเปลี่ยนถิ่นทุรกันดารได้ถ้าพระองค์อยู่ในถิ่นทุรกันดารและผู้คนทั้งหลายอยู่กับพระองค์ในถิ่นทุรกันดารนั้น พระองค์จะสามารถมีพระพรที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารนั้นเพราะพระองค์คือองค์เจ้าชีวิตเป็นแหล่งแห่งชีวิตอาหารแห่งชีวิตเป็นพระเจ้าแห่งชีวิตพระองค์จะสามารถทำสิ่งต่างๆนั้นได้แต่จะมองไปใหญ่กว่านั้นพระองค์ทรงสร้างสร้างทุกสิ่งพระองค์ทรงสร้างถิ่นทุรกันดารด้วยพระองค์ทรงสร้างสวรรค์ด้วยพระองค์ทรงสร้างนรกด้วยพระองค์ทรงสร้างความสมบูรณ์ด้วยพระองค์ทรงสร้างที่ที่กันดารด้วยสิ่งสำคัญที่สุดคือเราตามใครหรือเราจดจ่อที่ใครหรือใครอยู่กับเราถ้าเราตามพระเจ้าและพระเจ้าอยู่กับเรา และพระองค์คือผู้ที่เราจดจ่อพระองค์ก็ห่วงใยเราสงสารเราบางทีคนที่เก่งๆเนี่ยคนที่จุดกำหนดชีวิตของตนเองบางทีพระเจ้าก็ปล่อยพระองค์ก็ปล่อยมนุษย์มาทุกยุคทุกสมัยทุกวันนี้ก็ยังปล่อยอยู่สำหรับคนที่อยากจะเป็นบุตรน้อยที่ต้องการใช้มรดกของตนเองโดยไม่ให้พระเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตพระองค์ถามสาวกว่าพระเยซูจึงตรัสถามเขาทั้งหลายว่าพวกท่านมีขนมปังกี่ก้อนเขาทูลว่ามีเจ็ดก้อนกับปลาเล็กๆสองสามตัวสาวกกำลังคิดหาเมนูไหมจะทำอะไรดีที่จะสามารถเอาสิ่งที่มีอยู่เนี่ยเลี้ยงคนมากมายเราจะต้มวิญญาณหมูไหม เราจะต้มวิญญาณข้าวไหมใส่น้ำเยอะๆเพื่อให้เพียงพอกับแต่ละคนแต่สิ่งที่เขาควรจะตอบพระองค์ก็คือเขามีอะไรเพราะพระองค์ถามว่าเขามีอะไรพวกท่านมีขนมปังกี่ก้อนพวกเขาทูลว่ามีเจ็ดก้อนกับปลาเล็กๆ สองสาม ตัวสาวกไม่ต้องคิดมากว่าเราจะทำเมนูอะไรแต่สิ่งที่เราทำคือพระองค์ถามว่ามีอะไรและเมื่อสิ่งที่เรามีนั้นคือสิ่งที่จะทำให้เกิดอาหารจะทำให้เกิดการเลี้ยงดูฝูงชนพระองค์จึงรับสั่งให้ฝูงชนนั่งลงบนพื้นแล้วทรงรับขนมปังเจ็ดก้อนและปลาเหล่านั้นมาให้เรามอบสิ่งที่เรามีอยู่ให้อยู่ในทัศนคติที่บอกว่าเรามอบให้กับพระองค์สิ่งที่เรามีอยู่งานที่เรามีอยู่อะไรที่เรามีอยู่เรามอบให้กับพระองค์ในท่าทีของการไว้วางใจในพระองค์รับผิดชอบสิ่งที่มีอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์พระองค์ทรงรับขนมปังและปลานั้นมาเมื่อขอบพระคุณแล้วก็ทรงหักและทรงส่งให้เหล่าสาวกของพระองค์การขอบพระคุณเป็นท่าทีของการไว้วางใจในพระเจ้าว่าพระองค์คือผู้สร้างพระองค์ผู้เริ่มต้นพระองค์ผู้ที่สามารถที่จะทำให้เพียงพอที่จะทำให้จุดประสงค์ของอาหารนั้นทั้งอิ่มทั้งเพียงพอการขอบคุณพระเจ้าในทุกเรื่องเป็นพระพรเป็นการอัศจรรย์และพระองค์ทรงหักและส่งให้เหล่าสาวกของพระองค์การหักคือการการหักและส่งให้เหล่าสาวกเหล่าสาวกก็แจกให้ฝูงชนพระพรที่ยิ่งใหญ่เกิดจากการที่เราทั้งหลายเรียนรู้ที่จะแบ่งปันความเห็นแก่ตัวไม่ได้ทำให้ใครเจริญขึ้นเขาก็ไม่มีความสุขด้วยแม้เขาจะนั่งอยู่บนกองของสิ่งที่เขาอยากได้ไม่มีความสุขแต่การที่เราทั้งหลายมีพระพรที่ยิ่งใหญ่คือการที่เราให้พระองค์เข้ามาเหนือทุกสิ่งที่เรามีและพระองค์มีพระประสงค์ที่จะหักและแบ่งปันผ่านสาวกไปถึงฝูงชนพระพรของพระเจ้าพระองค์ใช้ชีวิตของเราให้เป็นทำหน้าที่เหมือนคนที่ได้รับและส่งต่อได้รับและแบ่งปันต่อมันจะทำให้ชีวิตของเราได้รับพระพรเรียกว่าเป็นแหล่งน้ำเป็นที่น้ำของมันหมุนเวียนตลอดเวลาไม่เป็นน้ำตายพระพรของพระเจ้าที่เราได้รับและแบ่งปันได้รับและแบ่งปันได้รับและแบ่งปันเป็นพระพรที่สดใหม่อยู่เสมอเป็นพระพรแห่งความยินดีทำให้เราชื่นชมยินดีไม่ตกตะกอนไม่เป็นสนิมไม่เห็นแก่ตัวไม่งกไม่อยู่ในสภาพของการที่เรากักขังตัวเองทั้งที่มีแต่ไม่มีความสุขแต่การที่เราทั้งหลายได้รับและได้แบ่งปันได้รับได้แบ่งปันได้รับได้แบ่งปันพระเจ้าทวีพระองค์ทวีอาหารจนเลี้ยงคนนับเฉพาะผู้ชาย สี่พัน คนไม่รวมผู้หญิงและเด็กจากขนมปังที่คนคนเดียวกินก็ยังจะไม่อิ่มถ้าคนกินเยอะหรือถ้าจะกินอิ่มก็มื้อหนึ่งหรือสองมื้อแต่มันจะยาวต่อไปมีตลอดไปมันเป็นไปไม่ได้แต่พระเจ้าทวีคูณเพราะนั้นการเลี้ยงดูของพระเจ้าผ่านความเชื่อและไว้วางใจในพระองค์จะเป็นสิ่งที่เพียงพอและบริบูรณ์สำหรับเราพี่น้องสรรเสริญพระเจ้าและทุกคนได้รับประทานจนอิ่มอาหารที่เหลือนั้นเห็นไหมอิ่มและเหลือ พวกเขาเก็บได้เจ็ดกระบุงเต็มจากที่มีนิดเดียวไม่พอสำหรับอาจจะพอสำหรับคนหนึ่งสองคนแต่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะให้สิ่งนั้นร่วมกับพระองค์ได้รับได้แบ่งปันทำด้วยการทำกับพระเจ้าทำด้วยความเชื่อในพระองค์มันทวีคูณที่สามารถเลี้ยงคนเป็นหมื่นๆคนได้และเหลืออีกการที่เราสัตย์ซื่อในพระเจ้าเป็นสิ่งที่จะทำให้สิ่งที่จำกัดไม่จำกัดสิ่งที่ขาดแคลนกลายเป็นสิ่งที่พอและเหลือไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นสูตรตายตัวที่เราจะทำแบบนี้ได้แบบนี้แต่กำลังพระเจ้ากำลังสอนให้เราทั้งหลายว่าการใช้ชีวิตในพระองค์นั้นเพราะครั้งก่อนนั้นพระองค์เลี้ยงผู้คนนับเฉพาะผู้ชายประมาณ ห้าพัน ไม่รวมผู้หญิงกับเด็กและมาครั้งนี้นับเฉพาะผู้ชาย สี่พัน คนไม่รวมผู้หญิงกับเด็กสิ่งสำคัญไม่ใช่อยู่ที่จำนวนขนมปังห้าก้อนและปลาสองตัวสิ่งที่สำคัญคือสิ่งนั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าทำโดยร่วมมือกับพระองค์นี่เป็นหลักการที่พระเจ้าให้กับเราขอเพียงให้ผู้ที่เราจดจ่อผู้ที่เราวางใจคือพระองค์และพระองค์อยู่กับเราไม่ว่าเราจะอยู่ในถิ่นทุรกันดารอยู่ในบ้านเราอยู่ในเมืองเราอยู่ในที่ใดในสถานการณ์ใดๆพระเจ้าสามารถเลี้ยงดูผู้คนมากมายได้การจดจ่อของเราอยู่ที่พระองค์การจดจ่อของพระองค์อยู่ที่เราแต่ถ้าเราจดจ่อตัวเองพระองค์จะปล่อยเราหลายคนไม่สนใจพระเจ้าไม่สนใจงานรับใช้ไม่สนใจโบสถ์ไม่สนใจว่าเราจะอยู่ที่เราอยู่ที่เราจะไปนั้นอยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าหรือเปล่าพระเจ้าจะปล่อยเราหาเงินได้เงินแต่เมื่อหมดการหาก็หมดเงินเราต้องการแต่สิ่งที่เราเรียกว่าพระพรเมื่อพระพรหมดเราก็ขาดแคลนแต่ถ้าเราได้พระเจ้าพระองค์จะเปลี่ยนถิ่นทุรกันดารให้เป็นแหล่งแห่งการผลิตอาหารเพื่อเลี้ยงผู้คนถ้าพระองค์อยู่ในถิ่นทุรกันดารพระองค์เปลี่ยนถิ่นทุรกันดารให้เป็นแหล่งแห่งการแจกจ่ายการเลี้ยงดูแต่ชีวิตของเราที่อยู่ในพระองค์แม้เราอยู่ในถิ่นทุรกันดารพระองค์จะมีเซอร์ไพรส์ให้กับเราพระองค์จะมีการอัศจรรย์พระองค์จะมีการเลี้ยงดูพระองค์จะมีทางออกทางแก้ไขสำคัญที่สุดให้เราจดจ่อที่พระองค์สำคัญที่สุดให้เรารู้ว่าพระองค์อยู่กับเราเรากำลังตามพระองค์เรากำลังใช้ชีวิตในพระประสงค์ในน้ำพระทัยพระองค์ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ขอพระองค์ให้พระวจนะของพระองค์เป็นถ้อยคำที่เราทั้งหลายมองที่พระองค์และทำให้เรามีสติปัญญาในพระองค์และพระองค์ทรงห่วงใยเราพระองค์ทรงสงสารเราพระองค์ทรงทราบและพระองค์ทรงประสงค์ที่จะทำสิ่งต่างๆในชีวิตของเราเพื่อการดูแลเลี้ยงดูไม่ใช่เป็นการเพียงแต่เชื่อเฉยๆแต่เป็นการที่เราทั้งหลายไว้วางใจและใช้ชีวิตของเราด้วยสติปัญญาด้วยการทรงนำการมีส่วนร่วมทั้งสาวกทั้งบรรดาฝูงชนขอทรงโปรดให้เราทั้งหลายที่เป็นสาวกของพระองค์และฝูงชนของพระองค์ในวันนี้ให้เรารู้ว่าการใช้ชีวิตของเรานั้นเราจดจ่อที่พระองค์เราไม่ได้ให้พระองค์มาเป็นพระโชคที่จะตอบสนองความต้องการของเรา แต่เราทั้งหลายให้พระองค์เป็นองค์เจ้านายองค์เจ้าชีวิตผู้ที่เราทั้งหลาย ได้ยินถ้อยคำแห่งชีวิตและเป็นหลักประกันพระองค์ทรงพระชนอยู่พระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราขอทรงอวยพรเราทั้งหลายแม้หลายคนจะอยู่ในถิ่นทุรกันดารในเวลานี้ขอพระองค์ทรงเลี้ยงดูและทรงทำการอัศจรรย์พระองค์จะไม่ปล่อยให้เราทั้งหลายหมดแรงลงหรือหมดหวังสิ้นหวังหรือหมดอนาคตขอเพียงให้เราจดจ่อที่พระองค์และพระองค์ทรงห่วงใยเราพระองค์จะมีพระพรมีการอัศจรรย์มีการเลี้ยงดูมีทางออกทางแก้ไขให้กับเราพระองค์มาทันเวลาเสมอขอทรงอวยพรเราทั้งหลายอิ่มบริบูรณ์และมีเหลือเฟือข้าแต่พระเจ้าขอทรงอวยพรเราทุกคนทุกมื้ออาหารทุกมื้อชีวิตทุกมื้อสถานการณ์ทุกมื้อความจำเป็นพระองค์จะมีให้กับเราและเพียงพอทั้งในส่วนตัวทั้งในงานรับใช้ทั้งในชีวิตของเราในส่วนตัวของเราในครอบครัวของเราขอพระเจ้าได้รับพระเกียรติเราขอสรรเสริญพระองค์พึ่งพาพระองค์มอบชีวิตของเราไว้วางใจในพระองค์และทำส่วนของเราขอพระเจ้าได้รับเกียรติขอพระองค์ปกป้องและอวยพรพี่น้องทุกท่านมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์อาเมนฮาเลลูยาพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องครับ
อาเมนอย่าลืมอธิษฐานเผื่อผู้เผยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ขอพระเจ้าอวยพรอัครทูตผู้เผยและ
เจ้าอวยพรนะ
น่ารักมากครับ
พี่น้องทุกคนนะ
คะสวัสดี
พี่น้อง
คะ
ในเช้านี้ค่ะ
ชิโลน่ารักมาก ผู้รับใช้ทุกท่านครับเจ้าอวยพรครับ
พระเจ้าอวยพร พรค่ะ
น้อง
ค่ะอาจารย์ด้วยค่ะ